อืม โอเคฮะ ตัดไม้เสร็จแล้วต้นหนึ่งมา เดี๋ยวเราคราฟกัน ถ้าผมเล่น Minecraft ไม่ ไม่ ไม่ทันใจทุกคนก็ขออภัยนะครับ ผมไม่ได้เล่น Minecraft มานาน ก็อาทิตย์กว่าๆ เกือบสองอาทิตย์ครับ อาจจะเล่นแปลกๆหน่อยนะครับ อาจจะเล่นแปลกๆหน่อย เอ่อ เอ่อ ไม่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  ต้องคราฟอันนี้ก่อน โอเค ประมาณนี้ โอเค อุปกรณ์เอาชีวิตรอดของเรา ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มา เดี๋ยวไปดูหาไบโอมใหม่ กัน นะ ไบโอมใหม่อยู่ไหนวะ ฮัลโหล ไบโอมใหม่อยู่ไหนอ่ะ อยากเจอไบโอมใหม่จังเลย ไม่ชอบไบโอมนี้เท่าไหร่ ถึงมันจะสวยงามก็เถอะ แต่มันเอาชีวิตรอดยากนะครับ ไม่มีจริงดิ ถ้าไม่มี ถ้าไม่เจอไบโอมใหม่ก็จะขุดดินหาถ้ำแล้วนะ ยังไม่มีอีกเหรอ ยังไม่มีเลยครับ เยี่ยมไปเลย อาหารจะหมด มีปลาไหมเนี่ย ต้องฆ่าปลา มีปลาไหมอ่ะ ในน้ำเนี่ย น้ำไม่มีปลาเลย เยี่ยม เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ อาจจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์เนาะ โอเค มอเตอร์ไซค์เขาขับไปละ เฮ้ย ไม่มีอาหาร มีแต่กระต่าย เอ้ย กระต่ายนายพาไปไหนอ่ะ เอ้า ฉันต้องการอาหาร แต่ไม่มีเลย ทำไงดีอ่ะ ไม่มีอาหารก็แย่นะ กินไม้เป็นอาหารได้ไหมอ่ะ น่าจะได้นะ กินไม้เป็นอาหาร แล้วก็ตัดรอต้นแอปเปิลไง เออ ต้นแอปเปิล มีด้วยเหรอว่าต้นแอปเปิล เป็นต้นไม้ที่ไม่มีแอปเปิล แต่ดอกแอปเปิล เอ้ย งง เริ่ม เริ่มน่ากลัวแล้ว Minecraft มีถ้ำอยู่ตรงใต้ ใต้ ใต้นี้ด้วยนะ ทำไมมันหันจอยากจังเลย ไม่ได้เล่นนานแล้วมันอุบาทขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ผมไม่รู้นะว่ามันอัปเดตอะไรบ่ายบ้างนะครับ เพราะไม่ได้เล่นเวอร์ชันใหม่ๆเลยนะ ขอร้องแอปเปิลเถอะ ขอร้องแอปเปิลที ขอแอปเปิลเถอะเนาะ ได้โปรด ได้โปรดเถอะ ข้าพเจ้าแห่ง เอ้ย ไม่มีใช่ไหมได้เลย นี่ฆ่าปลาเอาก็ได้ ได้มาแล้ว ปลาสี่ชิ้น อิ่มแน่วันนี้ ปลาแซลมอน แอปเปิลก็ยังไม่ได้ โอ้ย ได้ยากเย็นแสนเข็ญจริงๆ ไม่เป็นไร เรามีปลา ขอสวรรค์แห่งอาหาร โชคแห่งอาหารช่วยเราไว้จริง เอ้ย อะไรอ่ะ มันอะไรอ่ะ แร่อะไรอ่ะ มันคือแร่อะไรอะ มันคือแร่อะไร สีดำดำ น่าจะถ่านนะ น่าจะเปลี่ยนแค่ texture เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ texture ทำไม texture มันอุบาทอย่างนั้นน่ะ โอ้ย ถ่านเหรอเนี่ย texture มันอุบาทจังเลย เอ้ย coal จริงด้วยถ่าน ทำไม texture มันอุบาทเงี้ย texture อุบาทมากเลย texture ถ่าน texture ถ่านโคตรอุบาทเลย มากินปลามา อันนี้เหล็กอะเนี่ย อุบาทจังเลย texture อะไรวะ <laughs> โอ้ ปลา ตายซะเถอะ ตายซะเถอะ เอ้ย ตายสิ เอ้ย เอ้ย ตายสิ ตายสักที อ้อย โดนดิ เอ้ย ตาย ตาย ตายเนาะ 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 จะมืดแล้ว เอ้ย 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 ตีไม่โดนวะ ไม่ไง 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 อ๋อ ติดบั๊ก อ๋อ ติดบั๊ก ไม่ ไง ปลา ปลาแล้วขึ้นดี หายใจไม่ออก โอ้ เกือบ ได้เหล็กมาแล้วนะฮะ หกอัน ขุดมาได้ เยอะมากเลย ปลาแค่นี้ก็น่าจะพอสำหรับคืนนี้ คืนนี้เราแอบอยู่ในถ้ำดีกว่า โอ้ มีไอ้นี่ด้วย เขาเรียกว่าถ่าน บนโลกมนุษย์เขาเรียกว่าถ่าน นี่ทำไมหน้าตา texture มันอุบาทขึ้น ปกติก็ดีอยู่แล้ว หรือว่ามันเราติดภาพแบบนั้นไป น่าจะติดภาพแบบนั้นไป ติดภาพแบบเก่า พอเป็นแบบใหม่มันอุบาทมากเลย โอเค เดี๋ยวเราไปคราฟดาบเหล็ก ขวานเหล็กกันนะครับ โอ้ย อืม เจ็บ เฮ้ย เจอเหล็กอีกแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่แร่เหรอ มันเป็นเหมือนใบไม้อะไรสักอย่าง หรือเชื้อราเหรอ เหล็กก็เปลี่ยน texture อุบาทมากเลย texture เหล็กเนี่ย อุบาทจัดเลย แล้วก็เปลี่ยนชื่อเหล็กเป็น raw iron คืออะไร เหล็กดิบเหรอ เหล็กดิบ ทำไมวะ ต้อง มันทำไมวะ ทำไมต้องเปลี่ยนเป็นเหล็กดิบ เป็น iron เลยไม่ได้เหรอ ทำไมถึงไม่ขุดมาเป็นบล็อกวะ ทำไมขุดมาเป็นก้อนเลยอะ ทำไมสุดยอดขนาดนั้นเชียวอะ จอดไปเลย ขุดออกมาเป็น ก้อนแบบนี้ไม่ต้องไปเผาด้วย ทำไมมันดีจังเลย อัปเดตใหม่ แต่ แต่เกลียดหน้าตาเหล็กมันมากเลยเนี่ย texture พวกแร่พวกเนี้ย น่าจะแบบนี้กันทั้งหมดเลยปะเนี่ย ยกตี้เลยเหรอ อุบาทยกตี้เลยเหรอ อุบาทมากเลย มันเหมือนสวยนะ แต่มันพอมองปั๊บมันอุบาทอะ อุบาทมันก็คืออุบาทอะ เออ อัปเดตยิ่งแย่เหรอ อัปเดตที texture ยิ่งแย่เหรอ ตอนอัปเดต หนึ่งจุดสิบสี่ ก็ว่ามันก็แปลกๆ แต่มันก็ดี มันไม่ได้แย่ อัปเดตอันนี้ที่แย่เลยอ่ะ แย่ แย่มากเลยนะ แล้วไมเลวินมันแปลกๆว่าหน้าตา เอ้ย อันนี้อีกแล้ว เชื้อรา เชื้อรา กันน้ำได้ด้วย อืม เออ แป๊บหนึ่ง เอ่อ คราฟอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ เอ้า ทำไมคราฟไม่ได้ หรือว่ามันเปลี่ยนวิธีคราฟ อ่า แล้วขวาน เอ้า คราฟไงอ่ะ เอ้า ไม่มีบอกคราฟเหรอ หรือว่าต้องเผาก่อน เอ้ย เผาเหรอ ต้องเผาอีกเหรอ <laughs> ต้องเผาด้วยเออ ก็มันก็ไม่ต้องเผา เอ้ย นี่ไงกลายเป็น iron ingot ละ กลายเป็น texture เดิม ธรรมดา ธรรมดา แต่เกลียด texture แร่ต่างๆมากเลย มัน มันแย่มากเลย มันอุบาทมากเลย texture มันไม่มีความสวยงามเลย ได้มายังคิดหนักเลยว่ามันดีใจหรือเสียใจดี สงสารมันมากเลย texture ถูกเปลี่ยน เหมือนหน้าตัวละครใน Dead by Daylight อ่ะ เหมือนหน้า เหมือนโมเดลตัวละครใน Dead by Daylight อ่ะ ตัวจริงกับในเกม <laughs> แปลกมากเลย craft อะไรดี โอ้ย นี่ไง craft ได้แล้ว นี่ craft อันนี้เลย นี่ achievement ใหม่ เฮ้ย โอ้ย ได้โลแล้ว ว้าว นี่ แต่ว่ามีปัญหามากกว่านั้นก็คือ จะไปหาของยังไงอะ หาท่าถ่านอยู่ในนี่ไง ความจำสั้น โอเค ไปใช้ขวานก็พอแล้ว อืม ได้แปดอัน มา เฮ้ย เหล็กอีกแล้วเหรอ เหล็กเยอะจัง เลวีน เหมือนมันจะอัปเดตใหม่เยอะเลยนะ Minecraft อ่ะ <laughs> เยอะ เยอะหรือว่าแค่แก้บั๊กวะ <laughs> ไม่รู้อะ แต่ว่ามันเหมือนแบบอัปเดตถ้ำเหรอ รอบที่แล้วเป็นทะเล รอบนี้เป็นถ้ำเหรอ เออ ไม่รู้นะว่าจะมีมอนตัวใหม่หรือเปล่า ถ้ามีแล้วก็น่าจะเท่น่าดู คือผมไม่ได้หาความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับ Minecraft นะ เพราะผมก็เลิกเล่นเป็นอาทิตย์ละ ไม่ ไม่เชิงอาทิตย์อะ ไอที่ live stream ให้ดูก็คือไม่ได้เล่นนอกรอบเลย <laughs> เออ ปกติจะเล่นนอกรอบบ่อยมากเลย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นแล้ว นานๆทีเล่น นี่ไง เหล็ก เหล็กดิบ เหล็กเผาแล้วกลายเป็น iron ingot เหล็กอีกแล้ว เหล็กเยอะจัง ขูด ขูด ขูดใช้หินขูดเลยแล้วกัน คือมันเปลือง จะได้ไม่พัง ไม่กระโดด ไม่ไง jumper โอ้ นั่นไงถ่าน อุบาทมากเลย เอ้ย ล่วงล่วงล่วงเอ้ย เจอ เฮ้ย อย่าลืมนะบูมว่ามันเป็น hardcore อืม อย่าลืมนะว่ามันเป็น hardcore ตายได้ครั้งเดียวเท่านั้น ไม่งั้นเริ่มใหม่ เอ้ย ทำไมมันขุดได้ อ๋อ มันอันเดียว แต่ว่า texture มันเหมือนสองอันเหรอ สมจริงขนาดนั้นเลยเหรอ Minecraft อ่ะ นี่ไง นี่ โอ้ย อะไรเยอะแยะไปหมดเลยแร่เนี่ย มาขุดต่อ นักขุดแร่ในตำนาน มา ขุดมา เยอะแค่ไหนก็มาเลย นี่ไง นี่ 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 นี่ไง ขุด นี่มาแล้วเหล็กเอ๋ย นี่ไง โอ้ยเยอะ ตอนนี้รวยมาก เหล็ก โอ้ มนุษย์เหล็ก โอ้ย อะไรเนี่ย เยอะไปหมดเลยเนี่ย น้ำเนี่ย น้ำมันจะเยอะไปไหนเนี่ย โอเค เฮ้ย อืม อุดไปเลย เฮ้ย มันยังจะมา อ๋อ เพิ่งลด เพิ่งลด อุตส่าห์ตกใจ แล้วก็ไม่ลด น้ำ infinity ไง เหมือนของจริงไง สมจริง จริงๆไอ้หินพวกเนี้ยที่มันมีร่องเนี้ย น้ำมันควรกระเด็นออกมาได้นะ น้ำรั่วไง ถ้าจะสมจริงอ่ะ Minecraft อ่ะ ต้องมีน้ำรั่ว น้ำรั่วถึงจะสมจริง ขึ้นไปไงดี อ่ะ ขุดขึ้นไปเลยละกัน โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ แร่อะไร แร่อะไรอ่ะ มันคือแร่อะไรนี่ อ่า มันคือแร่อะไรนี่ มันคือแร่อะไรนี่ เมื่อกี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ เหล็ก อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย copper มี copper แล้วเออ เฮ้ย Minecraft มี copper ด้วย ปกติเห็นมีแต่ mod ทำไม copper มันเขียวๆแบบนี้เหรอของจริงอ่ะไม่รู้อ่ะไม่เคยเห็นแต่ใน mod มันเป็นสีส้มอย่างเดียวนะ ไม่รู้อาจจะเหมือนจริงก็ได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยขุด copper ออกมาจริงๆแล้วนะ นี่เหล็กถ่านเหล็ก ถ่าน ถ่านเต็มไปหมดเลยไอ้ขุดจนเวลหกแล้วเนี่ยเยอะมากรวยมาก โอ้ยวันเดียวขนาดนี้แล้ว เฮ้ยรอดแน่ๆรอดแง่ๆยังไม่ตายเลยเห็นไหม อันนี้ก็คือเหล็ก เฮ้ย อ๋อเหล็ก มีใครมาซิ่งแถวนี้ อะไรเนี่ยมันคือทองเหรอ น่าจะใช่นี่ไงโกยทำไมมันต้องเป็นไอ้นี่ตลอดเลยอะ เป็นเหล็กดิบเอ้ยเป็นทะเป็นทองดิบเหรอ ทองดิบทองดอดเอ้ยไม่ใช่ ทองหยิบทองหยอดต่างหาก เผาเสร็จยังเนี่ยตรงเนี้ยเฮ้ยทำไมน้ำมันทะลักมาตรงนี้อ่ะ เฮ้ยไม่เอาดิ น้ำเยอะเกิน จะเยอะเกินไปแล้ว ออกไปให้หมด โอ้ย เหล็กเยอะมาก แค่นี้คงไม่พอนะเตาเผาอ่ะ เอาอีกดีกว่าเอาอีกเอาอีก ยุค ของบูมาถึงแล้วเอ้ยโอ้โห โอ้โหที่นี่มันที่ไหน ที่นี่มันอะไรกันโอ้